สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ้ากะมาเบิงรถนะจ้ามื้อนี้อากาศดีจ้าฝนตกนะจ้าฝนตกชุ่มฉ่ำจ้าพายุเข้าจ้าลูกค้ามื้อนี้จ้าตัวนี้จะเป็นรถมือสองนะจ้าที่แคท ถ่ายให้เบิงจ้าเดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิงรถมือหนึ่งจ้าตอนนี้ รถมือหนึ่งนะจ้าโปรโมชั่นดีจ้าลูกค้าเดี๋ยวเฮาแพนกล้องไปเลยนะจ้า จ้า ตัวนี้นะคะก็จะเป็น L4018SP ค่ะ L4018SP จ้ะได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นจ้ะได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ได้ใบดันนาพานลอตเตอรี่จ้ะ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 657,000 บาทจ้ะ 657,000 บาทจ้ะ ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นจ้ะได้ใบดันนาได้พานได้ลอตเตอรี่นะจ๊ะสำหรับลูกค้านะจ๊ะลูกค้าสามารถซื้อผ่านทางไฟแนนซ์ได้จ้ะหรือว่าจะผ่านทางเงินสดจ้ะธ.ก.ส.ได้เบิดนะจ๊ะลูกค้า คันนี้นะจ๊ะเว้าถึงเงินดาวน์นะจ๊ะดาวน์เริ่มต้น0 บาทจ้ะตอนนี้รับรถอยู่0 บาทจ้ะ รับรถปีนี้ผ่อนปีหน้าจ้ะรับรถปีนี้ผ่อนปีหน้าสำหรับลูกค้าที่เอางวดย่อยนะจ๊ะจะได้เริ่มจ่าย 2,000 บาท เป็นเดือนมกราคมถึงพฤศจิกาจ้ะ แล้วก็งวดใหญ่ก็จะเป็นเดือนธันวาปี 68จ้ะ แต่สำหรับลูกค้าที่แบบว่าบ่อยากจ่ายงวดย่อย 2,000เนาะจ้ะบ่อยากยิบย่อยกะสามารถใช้ ไร่มันนะจ๊ะลูกค้าที่เฮ็ดไร่มันแล้วก็เฮ็ดไร่อ้อยจ้ะ สามารถ จ่ายเป็นรายปีได้จ้ะแต่ว่ารายปีจะเริ่มต้นปีแรกจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะจ๊ะสมมุติว่าหันเฮารถช่วงนี้นะจ๊ะ โปรโมชั่นดีจ้ะลูกค้ารถหลายพร้อมจ้า ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นจ้ะตัวนี้จะเป็น 3 สูบนะจ๊ะลูกค้าทันเป็น L50 จะเป็น 4 สูบจ้ะ คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้ะอยู่จังหวัดอุดรธานีจ้ะจังหวัดอุดรธานีนะคะจ้ะอันลูกค้ามาบ่ถืกก็อย่าลืมโทรเข้ามาหากันจ้ะจะเป็นเบอร์โทร 061-021-8998 จ้ะ เอกสารที่ต้องใส่จ้ะเริ่มต้นจะใส่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำประกันจ้ะ อายุทั้งคนซื้อคนค้ำจ้ะบ่เกิน70ปีเนาะจ้ะลูกค้า70ปีจ้ะ ท่านเป็นไปได้ก็อยากให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านจ้ะหรือว่าอยู่หมู่บ้านข้างเคียงกันจ้ะบ่ไกลบ่ไกลกันเนาะจ้ะ ตัวนี้จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้พร้อมนะจ้ะตัวนี้ชาร์จแบตได้นำ ตัวนี้จะเป็น USB นะคะอันนี้กล่องเครื่องมือจะใหญ่กว่าจ้ะ ทันเป็นกล่องตัวเก่าเนาะ เดี๋ยวแคทพาเบิงแป๊บนึง อันนี้จะเป็นตัว SP ตัวใหม่จ้ะ รถมือสองของเราตัว SP ก็มีเนาะจ้ะ ทันเป็นตัวเก่าจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ เป็นกล่องเล็กนะคะ นี่เป็นกล่องเล็กจ้ะ ทันเป็นมือหนึ่งก็สิเป็นกล่องใหญ่จ้ะ รถมือสองของเราก็มีจ้ะ มือสองตอนนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเนาะจ้ะ แล้วแต่ชั่วโมงการทำงานแล้วก็ปีรถจ้ะ หันลูกค้าเนาะจ้ะ หันเข้ามาร้านจ้ะกะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดจ้ะ โทรมา 061-021-8998 จ้ะ เบอร์แคทเนาะจ้ะ หรือว่าหันลูกค้าบ่สะดวกมากอะ ลูกค้าสามารถยื่นเอกสารมาทางออนไลน์จ้ะ หรือว่าโทรหาแคทเนาะจ้ะ แคทออกไปหา ไปให้รายละเอียดลูกค้าจนฮอดบ้านเลยเนาะจ้ะ บ่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นจ้ะ ถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะจ้า ถ้าแคทขอฝากเบอร์โทรจ้า จะเป็นเบอร์โทร 061-021-8998 จ้า เดี๋ยวแคทจะขอจบคลิปนี้จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ้าลูกค้า สวัสดีค่ะ